เลย เวลาพังหมด
พังหมดแล้ว ชีวิตตอนนี้ตะกี้กูไปคุยกับหญิงหญิงก็กลัวกู
ใครครับนะ
เด็กออควีนกูเดินเข้าไปเขาไม่คุยด้วยเลยกูบอกฮัลโหลหนูชื่ออะไรอะ ไอเดอร์กูน่ากลัววะเดอร์
ไม่คำนะไม่น่ากลัวเลย
โหเสียงน่าดีดกระเดือก
ก็มีใคร มีทับไลน์หมดแล้วนะ ขนาดให้เดินไปคุยก็แบบว่าแฟนคนนู้นคนนี้แล้วอ่ะ
เชี่ย
ว่าต้องเปิดรับไปลินแล้วครับ
เปิดรับไวลิสเหรอ
เฉพาะผู้หญิงอะครับ
คือเขาอาจจะด่าเราได้นะเว้ยว่าโรคจิตอะ
พ่อหนูไปจีบใครก็ไม่ได้
คนมันรอเข้าเมืองกันเยอะๆครับนะว่าต้องเปิดรับไปลินครับสัก300-200 คนก็ได้ครับนะ หญิงล้วน
หญิงล้วน
จะดีนะพี่บัง
มันไม่ค่อย
คนโหวตให้พี่เลยนะ
ไม่รู้ว่าอันนี้เรื่องนี้มันก็ต้องอยู่ที่นายกอะดิ
ผมว่ามัน ซ้ำหมดแล้วอ่ะ โดนนี่ของเนี้ย
ไอ้เหี้ย
หมดแล้วอ่ะ
มึงเชื่อกูถึงรับมานะเว้ยถึงรับมาก็ซ้ำหมดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไอ้พวกที่ไม่มีมันก็จะไปดักจับหน้าทางเข้า มันไอ้พวกเสื้อขาวสูทขาวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้พวกสูทขาวนี่แหละ
โอเคดีนะใส่เสื้อดำ
ต้องเปิดรับให้นะสัก300 คน ผู้หญิงล้วนเดี๋ยวบอกไอ้เรียกนายกลงมาก่อน
คือตอนนี้กูไม่ได้สนอะไรเยอะหรอกเพราะกูอยากจมตายว่ะ กูอยากจมตายว่ะไอ้บัง ไอ้ดิว
ครับนะ
ไอ้ดิว
คืออย่างงี้
เดี๋ยวสิ้นเดือนหน้ามึงเปิดรับไป300 คนเฉพาะ
ยิงล้วนยิงล้วน
ยิงล้วน
ยิงล้วน1 ใน 300เนี่ยกูต้องมีแฟนบ้างวะ มึงไม่สงสารกูไอ้เหี้ยปีกว่านะเว้ย
ผมไม่เคยที่ไม่จะไม่สงสารนะครับผมอยากให้น้าแบบมีชีวิตคู่ที่ดีครับนะอยากให้น้าแบบ มีคนอยู่ข้างกายอะไรอย่างงี้
มึงไปคัดโลมาด้วย
ไม่เอาเด็ก
สอบดีๆนะ ให้น้าดีๆเดี๋ยวพี่เพิ่มโบนัสให้
ดีอยู่แล้วครับถ้าพวกผมคัด
ไปทำซะงานเดือนหน้า
ไม่เอาแบบทรงแจ็คเป็นคาวบอยไม่เอานะเว้ย
ไม่ต้องห่วงครับนะไว้ใจผมได้
ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้น้องสาวชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
เป็นไอซีก่อน
แฟนผมกับลูกผมครับนะ
รออะไร
ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้
เพื่อนครับนะ
เอา
หนูไม่ใช่ลูกครับ
พี่รูเบน
เป็นน้องครับ
ไหนเขายืนสักนิดนึงได้ไหมครับ
อ้าวสวย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออลิสครับ
อยู่ๆกูก็โสด
อีกคนชื่ออะไรครับ
เดลล่าครับ
คนไหนโสดครับคนไหนโสด
โสดหมดเลยครับโสดหมดเลย
อ้าว
พี่ก็ดูดิว่าเด็กมันเดินไปหาใครก็แปลว่ามีเจ้าของแล้ว
อ๋อเด็กไอดิวเหรอ
ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่
อ่ะยืนแยกให้หน่อยเดี๋ยวนะเห็นไม่ชัด
เออแยกให้นะแยกให้ชัดเลยอ่ะ
มันจะเป็นกลุ่มคู่อะครับนะ
มันจะเป็นคู่อะครับ
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นคู่นะ
มีที่เราเนี่ยเว้ย
ไอ้เหี้ยทรยศ
เห็นไหมนะยืนคนเดียว
นุกยืนกับพี่ก็ได้นุก
เราเนี่ยที่เหงา
เออยืนกับพี่ดีกว่ายืนกับพี่ดีกว่า
เราไปอยู่นะดีกว่า
ไอสัตว์กูก็ว่าแม่งพูดซะดีที่แท้แม่งทรยศแม่งทรยศ
นะไม่ใช่ครับ
ดูดิขนาดบังไม่มีเด็กอ่ะ
เออคิดเอา
ไอเดอร์นี่ผัวเราเหรอคนหัวน้ำเงินน่ะ
เออไม่ใช่ครับคนคุยครับนะคนคุย
ว้ายคนคุยหรอ
ไม่แล้วเราเลิกไก่นี่แล้วเหรอ
เลิกแล้วครับนะเลิกแล้ว
พูดชื่อเลย
นะเลิกแล้วนะ
มึงรู้แล้วกูจะหมายถึงใคร
หนูเลิกไว้ก่อนครับนะ
มึงดูดิเห็นอยู่กันหลักๆแท้ๆใช่ไหมล่ะไอ้เฮียนุก
ไม่มีคนชอบคนโตกว่ามึงเลย
จริงเอางี้ดีกว่านุกเราตามมาดีกว่านุก
ไอ้นุกถอดท่อเลยเพื่อนเสียแก่ว่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้หญิง
เกิดก็โดนแบบคุณกำเนิดดูดิ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปิงปิงครับ
อันนี้มีแฟนแล้วยังครับ
ยังไม่มีครับ
อยู่แก๊งอะไรครับพอบอกได้ไหม
อยู่เคอเรนครับ
อยู่เคอร์เรนเหรอ
ใช่ครับ
อย่าง
เรารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับเนี่ยคนนี้นุก
ครับ
นี่นุกรู้จักคนนี้ไหมครับเนี่ย
ไม่น่าจะรู้จักครับ
หนูเพิ่งมาครับไม่รู้จักใคร
อ๋อ
คือชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อปิงปิงครับ
พี่ฟงเขาอยากขอเบอร์ทิ้งไว้ครับพี่นุกเขาอยากขอเบอร์ทิ้งไว้ครับ
คือคนไหนครับคนนี้เหรอครับ
คนนี้แหละครับใช่ใช่ดูภูมิฐานดูฮิปฮอปเนี่ยดูเหมือนวัยรุ่นขายยาครับ
อันนี้คือชมเหรอครับ
ใช่ครับใช่ขายยาก็คือการสร้างรายได้แบบหนึ่งจริงไหมถึงมันจะผิดก็เถอะ
จริงครับจริงอาชีพไหนก็รวยครับ
ให้เบอร์น้องพี่ได้ไหมครับ
เขาให้เขาขอเองได้ไหมครับ
ได้ครับ
อะไรนะแล้วปิงปิงนามสกุลอะไรล่ะครับ
น้องปิงปิงคาเดียนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเด็กเฮ้ยดิว
ครับนะ
แม่ง whisper ด้วยคิดว่าไง
ใช่ครับนะผมเมอร์อยู่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ whisper ครับนะ
นั่นเพ่
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ปีเปอร์
ไม่ได้มีเพื่อนนะ
นี่
ผมอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย จริงๆนะเขาอยากจะคุยด้วยนะครับเขาก็เลยโยนมาที่ให้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือตะเกียผมอะเห็นน้องๆมีความสุขอะ
ผมเลย
แล้วมีน้องคนเนี้ยแหละ มีน้องคนเนี้ยแหละที่ไม่มีความสุขอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
แล้วพอดีพี่เห็นว่าเรา
เป็นไรไม่มีความสุข
เราเป็นราชินีเลยอะเราเป็นทรงแบบ ทรงที่ไม่อาจเอื้อมอะพี่ก็เลยแบบอยากให้น้องได้พบเจอกับคนดีๆไง
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
ทำไมถึงไม่มีความสุขครับ
ก็เพราะไม่มีคู่เหมือนคนอื่นครับเลยไม่มีความสุข คนมีคู่ก็เลยไม่รู้หรอกว่าคนไม่มีคู่มันเป็นยังไงครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ อยู่คนเดียวไม่เห็นตายเลยครับ
มันไม่ตายหรอกครับแต่ถึงเวลาเห็นคนอื่นเขาอยู่เป็นคู่มันก็แบบว่าแค่จี๊ดนิดนึงอะครับ
ไหนมันเจ็บตรงไหนครับ มันจี๊ดตรงไหนอ่ะ ขอดูหน่อยดิ
มันจี๊ดตรงอกข้างซ้ายผมตอนเนี้ยมันแบบจี๊ดเลยครับตอนนี้
ใช่เหรอครับ
พอจะดูให้ได้ไหมครับช่วยบรรเทาให้ได้ไหมอันนี้
ได้ครับ เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ต้องให้หมอดูแลครับ
ไม่ได้ป่วยครับ จริงแล้วมันเจ็บภายในครับ ไม่มีแผลครับใช่ครับเห็นคนอื่นเขามีคู่แล้วมันจี๊ดนิดนึงครับเพราะว่าเราไม่มี
หนูพอจะช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ
ช่วยได้เยอะเลยครับ
ยังไงครับ
ลองเอาเบอร์มาให้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวน่าจะต้องช่วยกันอีกเยอะเลยต้องโทร
น่าจะผ่านแล้วแหละใช่ไหมคนดูสวัสดีปะท้องสวัสดีจ้าน่าจะผ่านแล้วแหละหลังจากการเช็คของของสนุกเกอร์100
ปรึกษาเยอะ
ศพ
เบอร์อะไรเหรอครับ
16373ครับ
163
ผ่านเหรออ๋อเยี่ยมนุกเยี่ยมขอให้มีความสุขมากๆนะเว้ยน้องเอ้ยอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว
เจอคนดีๆสักทีไหมพี่นุ๊ก
ดีใจด้วย น้องก็ดูน่ารักด้วยนะนุกดูดิ
ครับแต่ว่าน้องเขาเป็นเด็กใหม่ครับเป็นเด็กใหม่แก๊งอะไรนะครับอันนี้
เคยเล่นครับเคยเล่น
โอ้เพิ่งมาเหรอครับมานานหรือยังครับ
เพิ่งมาครับมาไม่นานมาประมาณ10 วันนิด
โอ้สู้ๆครับสู้ๆครับมีอาวุธแล้วยังครับตอนนี้
ๆมีปากหลาบอันนึงครับ
โอ้ยแบบหลังก็สบายแล้วครับไล่ไอ้เมย์เขาก็ได้แล้วครับ
เออ
พี่นุ๊กขับรถเก็บเห็ดเก่งนี่
ปกติชอบทำงานอะไรครับงานขาวหรืองานดำแต่งานดำช่วงนี้ทำไม่ได้ครับ
อ่าปกติทำไปเรื่อยครับสลับกันไปอ่ะเบื่องานขาวก็มาทำงานดำครับ
แต่จะบอกว่าถ้าทำงานขาวทำงานดำพาทำนะครับโดนกระทืบบ่อยครับช่วงนี้ทำไม่ได้นะครับไปเก็บเห็ดไหมชอบเก็บเห็ดหรือเปล่า
เออไปได้หมดอะครับพี่จะไปเป็นเพื่อนปะ
ไปดิ
พี่พูดแล้วนะรับปากแล้วนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเก็บเห็ดก็ได้ครับ
ลูกผู้ชายห้ามคืนคำนะครับ
ไม่คืนไม่คืนเดี๋ยวพาเดี๋ยวลองไปเก็บดูก็ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดด้วยกัน แต่จริงๆพี่ดูไม่น่าเหงานะครับ
ทำไมล่ะครับ
ดู
พวกนี้มีคู่หมดแล้วครับ
เยอะมาก
พวกนี้มีคู่หมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อนเองถ้าเพื่อนไม่รักขนาดนั้นนะ
สวย
ใช่ครับไม่ค่อยมีคนสนใจครับเห็นคนมีคู่แล้วแบบมันเจ็บครับ
ทุ
โอ้โอครับไม่เจ็บนะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเองแต่ว่าอย่าลืมนะไปเก็บเห็ดให้ด้วย
เก็บเห็ดให้ด้วยเหรอไปด้วยกันดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้านึกว่าเก็บให้ด้วยนะ
ได้
ไปด้วยกันได้ครับไปด้วยกันได้ครับ
ไม่ใช่ปัญหาหรอกเก็บให้เก็บให้พี่ใจถึงปะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยทำไมรู้สึกเหมือนทรงทาส
ชอบเลยครับใจถึงพึ่งได้อะ
ได้ไหมเออนุ๊กก็เธอเก็บเห็ดหน่อย
ได้นะครับรถให้พี่นะเดี๋ยวพี่ตั้งเก็บให้โอเคปะ
ได้ครับสบายมากงั้นเดี๋ยวไว้ไปเก็บเห็ดด้วยกันครับเดี๋ยวหนูจะไปแหละ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่ training นะ หยอกหยอกหยอกครับเดี๋ยว
นี่ปกติเข้า training ป่ะครับเนี่ย
เข้าครับเข้า
สนใจฝึกซ้อมกับนี่ไหมครับสนุก
ได้แต่หนูไม่มีฝีมือนะคะสอนได้ไหมจับมือสอนได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้ย
นุก
เฮ้ยนายกยืนเยอะด้วยไงประเด็นนะ
ไอดิว
ไอ้ลอย
ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไอดิวไม่อยู่อันนี้เพื่อนผม
ไอ้ลอยมาทำไม
ไว้เดี๋ยวสอนครับไว้เดี๋ยวสอนได้สอนที่ไหนครับเนี่ย
สะดวกมาสอนใกล้ๆได้ไหมคะ
โอ้ย
จริงๆก็สะดวกตลอดนะครับช่วงนี้ก็ว่างอ่ะแก๊งก็พักด้วยครับช่วงนี้ว่างเลยอ่ะช่วงนี้
แก๊งพักแล้วครับใกล้แตกแล้วครับเนี่ยแต่ได้ประสบการณ์เยอะนะ
เดี๋ยวไปเจอกันหลังรีครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันครับ
หลังรีเราเข้ามาไหมหลังรีเราเข้ามาไหม
เข้าครับเข้า
แล้วแก๊งเรามีเพื่อนแบบน่ารักน่ารักบ้างไหม
ไอ้นุ๊กให้เทียเขาไปดิไอ้นุ๊ก
เคยเล่น
เคยเล่นมีผู้หญิง
เคยเล่นน่ารักเยอะ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างหน่อย
เอาเทียสด้วยไหมครับผมให้
ยกตัวอย่างหนูไงนะ
ยกตัวอย่างเองโอ้ยเองเป็นของนี่ดิของที่แบบ
นู่นไงนู่นไงมิวมิว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มิวมิวปิงปิง
สวัสดีจ้าสลิม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิวมิวค่ะ
มิวมิวเอ้ยโอ้โหผ้าเป็นคอคู่
เฮ้ยใช่ใช่สวัสดีน้องเล็ก
อ๋อลูกชาย
พอแล้วอ่ะ
ใจหายหมด
แต่ละคน
ครับ
ความสัมพันธ์ พ่อลูกแม่ลูกไม่เอาแล้ว น่ากลัว เราโสดหรือเปล่า
มิวโสดครับ อันนี้น้องโพสเป็นลูกครับ
ถ้าคนนี้เขาเป็นลูกเราจริงแน่จริงเราเดินมากอดพี่สิ
ให้หนูเดินไปกอดพี่เหรอครับ
ใช่ จะได้รู้ไงว่าโสดไม่โสด
โอเคครับได้ครับ
อุ้ย เออ
เห็นไหมพอรับไม่ได้เขาวิ่งหนีไปแล้ว
กอดให้ กอดให้กำลังใจพี่บ้างได้ไหมครับ
จะอินหยะอยู่ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เอาคืนแล้วกันนะคืนให้คืนให้
ใกล้ๆ
โอเคครับ
เราอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แต่มันไม่ตรงกันอ่ะ
อายุ25แล้วครับ
พี่ดูน่ากลัวไหม
ไม่นะครับ
ไม่กลัวใช่ไหม
เป็นคนตรงๆดีครับ
เรารู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนตรง
แบบว่าแบบเหมือนที่ขอแบบว่าให้เดินมาก่อนนะฮะ
โอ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 
ๆเอางี้ดีกว่าพี่เบอร์ตองเก้าครับ
มีแรงในการทำงานละ
ส่งเบอร์มาได้ไหม
ได้ครับได้
สบายแล้วครับ
เอาแบบ
เต็มมือแน่นอน
คุย
เต็มมือ
คุยกันง่ายๆเลยคุยกันง่ายๆเลยพี่จีบผู้หญิงไม่ค่อยเป็นครับ
เลยทีนี้
เราจีบพี่แทนได้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้จีบใครด้วยครับ
งั้นจะเสียเวลาเลยคบเลยไหม
พี่เขินนะฮะอะไรนะครับ
น้าใจเย็นครับ
ก็ไม่ต้องจีบเลยคบไปเลย
นะครับ
น้าใจเย็นครับน้า
ไอดอลครับ
จะต้องรู้จักกันไปก่อนนะครับ
ชื่ออะไรนะครับ
สรุปเราชื่ออะไรนะ
หนูละครับ
ใช่
ชื่อมิวมิวครับ
มิวเหรอ
มิวมิวครับมิวมิว
มิวมิวเรารู้ป่าวว่าพี่ชื่ออะไร
น้าศิลาครับ
อย่าเรียกน้าได้ไหม
เรียกพี่ดีกว่าครับ
เรียกพี่ดีกว่า
ได้ครับพี่ศิลาครับ
ฟังลื่นหูขึ้นเยอะเลยครับ
ลื่นหูก็เลย เอาลูกไปไหนมาเนี่ย
เอาไปซื้อของครับไปซื้อของ
เรายิ้มอะไรอ่ะ
เปล่าครับเปล่า
เราถูกใจใช่ไหมล่ะที่จะมีพ่อชื่อศิลา
ครับผม
เห็นไหมลูกเราก็ชอบแล้วเราเมื่อไหร่เราจะชอบล่ะ ใครโทรมายิงวะเฮ้ยคือขนาดข้างในมึงยังโทรมายิงเลยอ๋อเฮียไม่ใช่แม่งขึ้นนี่ หลังลีเข้ามาไหมครับ
เข้าครับ
เข้ามาประจำไหม
หลังนี้เข้ามาประจำอยู่แล้ว
ปกติฟาร์มไหมครับเนี่ย
ฟาร์มครับฟาร์มจะฟาร์มพวกหมูพวกวัวครับ
ฟาร์มหมูฟาร์มวัว
ใช่ครับ
ทำร้ายสัตว์พี่ว่าอยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่เฉยๆหนูจะไม่มีตังค์ส่งแก๊งอะฮะ
ส่งเท่าไหร่ครับ
ส่งเท่าไหร่ครับอยากรู้
ส่งยังไง
ประมาณ M ครับ
ต่ออาทิตย์เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
โห
วันละเกือบ200,000
มันคือมีดเหรอพี่อันเนี้ย
สบายลูกเกอร์ช่วยจ่ายชิว
เอ้ยไม่ใช่ไม่หมายถึง
ชิลเลยครับปิงปิงพี่ผมรวยนะครับ มีเท่าไหร่ขอได้หมด
คือพี่ไม่สามารถพี่ไม่สามารถไอ้นี่ได้
เหลือ
แต่พี่เราส่งเข้าแบบไอ้นี่ได้นะ
ครับ
เราส่งเราเข้าไอ้เนี่ย private ได้เลย
เกรงใจครับ
อย่าเกรงใจเลยครับ สุดท้ายแล้วเราก็คู่กันอยู่ดี หนีไม่พ้นหรอก
ถูกครับ เต็มใจครับ
เออหมายถึงพี่อะหนีเราไม่พ้นหรอก
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะเพราะสรุปแล้วเราจีบพี่ใช่ไหม
ได้ได้ครับได้เดี๋ยวหนูจีบได้ครับ
เราเต็มใจไหมเนี่ย
ไอ้หนูชอบหรือเปล่า
หนูไม่เคยจีบใครอะครับเลยไม่รู้ว่าต้องจีบยังไงอะฮะ
ก่อนอื่นเลยโทรมาทุกวัน ถ้าพี่ไม่อยู่ก็ต้องรอ
อ๋อได้ได้เลยครับ
แล้วพอพี่มาพี่จะโทรหาเอง
ได้ได้ครับ
ชอบแบบ
เดี๋ยวหนูจะโทรไปทุกวันตอนเข้าเลยค่ะ
ชอบแบบความสัมพันธ์แบบแอบซ่อนหรือว่าเปิดเผยครับเนี่ย
ชอบคนชัดเจนครับ
โอ้โหเข้าทางน้าเลยครับ
พี่โคตรชัดเจนเลย
โอเค
ภาพและเสียงคมชัดแบบ Full HIV คิดว่าไง
ดีครับ
ยาวไว้นะครับนะ
HIV มันน่ากลัวนะคะเนี่ย
ไอวีนี่มันโรคหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่พี่เอาพี่พูดผิดครับ HD ครับ HD
ให้ดีครับนะ
เฮ้ยแต่เรา taste ดีมากเลยนะเราใส่ถุงมือด้วย พี่ก็ใส่ถุงมือ
เอาพอดีหนูเลี้ยงสัตว์นะฮะมันต้องแบบว่าป้องกันโรคด้วย
เลี้ยงสัตว์เหรอ เลี้ยงน้องชายพี่อีกคนได้ไหมครับ ก็เหมือนสัตว์อะชื่อลีลอยอะได้ไหม
เขาไม่ใช่คนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นพยูนเดินสองขาเฉยๆจ้า
ก็คือน้ามีเพื่อนเป็นพายุเหรอคะ
ใช่ครับ เอ้ยแป๊บนึงนะโทษที
เฮ้ย
ตึงคอแล้ว
คบกับพี่ดีอย่างหนึ่งนะไม่ต้องเดิน
งั้นก็ดีครับดีครับ
support ทุกอย่างครับคนนี้
พี่อุ้มได้24 ชั่วโมง และแรงพี่เยอะด้วย ชอบคนมีอายุไหมเราอะ
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับเด็กหรือแก่กว่าไม่ได้ติดนะ
เข้าล็อก เราจะช่วยพี่ปลดผนึก1 ปีครึ่งใช่ไหม
เออ1 ปีครึ่งคืออะไรอะครับ
ที่พี่ต้องทนอยู่คนเดียวไง
อ้าวเหงาเหงาไหมครับตั้งหนึ่ง
ไม่เหงาครับไม่เหงา แต่เจอเราก็ดีครับ
มีคุณมันดีกว่าครับน้าจะบอก
ก็จริงครับอยู่สองคนน่าจะดีกว่าอยู่คนเดียวครับ
นั่นแหละนี่แหละช่องมาแล้ว ช่องมาแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บไปเล่นวันอื่นบ้างก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยววางลงก่อนนะเดี๋ยวถ้าเขินกันไปใหญ่พี่ดูจากทรงแล้วเราเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เลยนะ
หนูเป็นคนหัวเราะง่ายอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าสมมติคนที่เขาเข้าถึงจริงๆนะตาถึงจริงๆอ่ะเขาจะรู้เลยว่าพี่เท่
จริงๆก็เท่นะคะ
กับคนที่แม่ง
มีดาบนะ
พี่มีสองดาบด้วยให้พี่ควักให้ดูไหม
ดาบเดียวดีกว่าครับนะ
นี่
เนี่ยคนเท่ๆเขาต้องใส่แบบนี้
ถูกแล้วพี่ cardio ด้วยนะ
แล้วถ้าพี่มี3ดาบล่ะ
ขอดาบที่หลังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าพี่อ่ะเล่นอกด้วยเล่นกล้ามอก อยากดูไหม
อยากดูครับอยากดู
สักครู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่หยิบดัมเบลก่อนอุปกรณ์คือพี่ลำดาบเป็นประจำ นี่เป็นไงกล้ามอกโฟกัส ที่อกล่างเองคิดว่าไง
อกล่างเหรอฮะ
ใช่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 
นะครับเหมือนประเทศจะลืม
ท่านี้แหละท่านี้
ลืมลีครับนะ
เอาประเทศลืมลีเอ้ยนายกฟังเพลินมึงฟังเพลิน
ประเทศลืมลีครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับที่รัก
ได้ครับไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันครับน้องปิงปิง
มีแต่คนสมหวังว่าตรงนี้
ครับผมเจอครับ
สงสัย
แลนข่าวดีอ่ะ
สงสัยเครื่องเซิร์ฟน่าจะลืมครับ
เจอกันครับ
เพิ่งนับอ่ะดูดิ
กูว่ามึงนั่งฟังเพลินในดิว
ข่าวของดีมัดไป
อินไป
แล้วแล้วใครไม่รู้